สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้เราจะมาต่อกันที่สามรัฐนะคะ สามรัฐค่ะ ก็จะเป็นเยอรมนี เยอรมัน อังกฤษ อังกฤษรัสเซียค่ะ นะคะ ยังแม่นอยู่นะคะ วานก็เม็ดเดียวเด้งนะคะสองหนึ่งหนึ่งสองนะคะเด้งนะคะ สิบบนเหมือนเดิมเด่นสิบบนนะคะ สองเจ็ดหนึ่งสามหกค่ะ สองเม็ดนะคะเม็ดเดียว สองเจ็ดค่ะ เม็ดที่สองแปดสี่นะคะ เดี๋ยวเจาะให้นะคะแปดชุดค่ะ แปดชุดเด่นๆของเรา สามหนึ่งสามเจ็ด ศูนย์เจ็ด แล้วก็เจ็ดหนึ่งนะคะ สองหนึ่ง สามเก้า สามหกนะคะแล้วก็สามห้า เด่นๆของเขานะคะ ถ้าใครจะซื้อก็จะมีกันอีกตัวหนึ่งกันแปดหกกับแปดเก้าค่ะ ตามนี้เลยสามรัฐยังไงก็มีให้เห็นนะคะตัวนี้ นะคะ ขอให้ได้ขอให้โดนนะคะ บุญมาวาสนาเกิดวันนี้วันที่ยี่สิบสามค่ะ เดือนสามหกสิบสี่นะคะ สามรัฐเจ้ายังแม่นอยู่นะคะ อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ มีทุกวันค่ะนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเลขสูตรค่ะเพื่อนๆนะคะ เป็นเลขสูตรนะตัวนี้ เป็นสูตรนะคะ นะคะ เม็ดเดียวเจาะไปแล้วนะคะ นะถูกบ่อยถูกได้ก็คือสามรัฐนี่แหละค่ะ นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ นะจะได้มีเจอคลิปบูมบูมสักคลิปหน่อยนะคะเพื่อนๆนะคะ คลิปบูมบูมนี่ยังไม่เจอนะคะช่องของเรานะคะ มีคนบอกทำไปเรื่อยๆแล้วจะมีคลิปบูมสักคลิปนะคะเราก็รออยู่นะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะขอให้ได้ขอให้โดน บุญมาวาสนาเกิดนะคะยังไงก็คนชอบหวยนะคะบูมไม่บูมก็ต้องให้กันต่อไปค่ะบ๊ายบาย